ปากคลองตลาดจับมือดิอาทจัดแคมเปญมอบบัตรกำนัลรวม หนึ่ง ล้านบาทแก่ผู้ประกอบการหญิงในตลาดเพื่อพัฒนาบุคลิกภาพ เสริมความมั่นใจในการทำธุรกิจ และรับมือกับสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบัน งานแถลงข่าวได้จัดขึ้นที่โรงพยาบาลเฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่งดิอาท
วันนี้ก็อยากจะมาเล่าถึงประสบการณ์นะคะ ในการพบกับผู้หญิงเก่งคนหนึ่งแล้วก็สวยคนหนึ่งที่เป็นน้องสาวที่น่ารักมาโดยตลอด คือตอนแรกเลยอะค่ะ เป้เข้าไปรับบริการจากโรงพยาบาลดิอาทตรงสาขาลาดพร้าวอะค่ะ ด้วยด้วยความที่แบบเป็นผู้หญิงที่สวค่ะ ก็จะทานแล้วก็นอนออกกำลังกายก็น้อย เมตาบอลิซึมก็ทำงานน้อยลงเนาะ ก็ก็เลยไปปรึกษาเรื่องของการดูดไขมันค่ะ เจอคนแรกก็คือคุณวิทย์เป็นผู้จัดการก็ first impression มากๆ หลังจากนั้นคุณวิทย์ก็แนะนำให้คุณบลูมารู้จัก ซึ่งตอนหลังมาก็เพิ่งทราบว่าคุณบลูเนี่ยเป็นเจ้าของของทางโรงพยาบาลดิอาทซึ่งน้องบลูน่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นคนเรียบร้อยอัธยาศัยดีที่สำคัญไปกว่านั้น น้องบลูยังไม่ได้ติดตาม แค่เพียงว่าเป็นลูกค้าหรือเป็นคนไข้ของน้องบลู น้องบลูยังติดตามต่อไปว่าเป็นเหมือนกัลยาณมิตร เป็นเหมือนน้องสาวที่ดีคนหนึ่ง และพร้อมที่จะมอบสิ่งดีๆแลกเปลี่ยนกันมาโดยตลอดค่ะ
ในส่วนของบูนะคะก็เป็นเกียรติของบูมากๆเลยนะคะที่พี่ปูเป้เนี่ยให้เกียรติเอ่อโรงพยาบาลของบูนะคะเพราะว่าจริงๆพี่ปูเป้เนี่ยเลือกทำที่ไหนก็ได้นะคะแต่ว่าก็ไว้วางใจโรงพยาบาลของบูตั้งแต่คลินิกแล้วนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่คลินิกแล้วก็ยังตอนนี้ก็ยังมาดูแลกันที่โรงพยาบาลแล้วก็ด้วยความที่บูอ่ะพอได้รู้จักพี่ปูเป้ได้คุยกับพี่ปูเป้อะค่ะรู้สึกว่าพี่ปูเป้เป็นเหมือนไอดอลของของหนู
ค่ะ โอ้โห
อ่ะแล้วก็เป็นไอดอลของผู้หญิงนะคะที่ที่เก่งแล้วก็ประสบความสำเร็จจริงๆเพราะว่าเอ่อพี่ปูเป้เองก็ทำตลาดให้เป็นติดอันดับตลาดดอกไม้ที่ติดอันดับห้าของโลกได้ปูก็เลยรู้สึกว่าอยากจะทำสักแคมเปญหนึ่งกับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
พี่เป้ในการที่อยากที่จะแบบว่าถ่ายทอดสิ่งดีๆให้กับพี่เป้
คือเป้เองอะค่ะ เป็นคนเสนอตัวเองบอกน้องบลูเปิดเป็นโรงพยาบาลแล้ว โรงพยาบาลก็ยิ่งใหญ่สวยงามอีกทั้งทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ค่อนข้างมีคุณภาพมากจริงๆ แล้วอีกทั้งบริการของพนักงานทุกคนที่ได้เรียนรู้ถึงการตลาดเป็นอย่างดีนะคะ Service Mind ก็ดี ก็เลยอยากจะมา ถ่ายทอดหรือว่ามาบอกให้ทุกคนทราบว่าโรงพยาบาลดิอาทเนี่ยดียังไง ไม่ว่าจะเป็นห้องพักตลอดจนพนักงานทีมแพทย์ หรือแม้กระทั่งเจ้าของเองอะค่ะน้องบลูก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นขอเป็นมอบให้กับพี่น้องของพี่เป้ ซึ่งพี่น้องในที่นี้หมายถึงคนในชุมชนตลาดปากคลองตลาดหรือตลาดยอดพิมานหันกลับมาดูในสิ่งที่พี่เป้มั่นใจ ว่าทำไมถึงมั่นใจที่นี่ แล้วที่นี่ก็ส่งต่อไปให้กับน้องๆด้วยความจริงใจ
เอ่อเป็น voucher นะคะหนึ่งล้านบาทนะคะให้กับ
ว้าวเยอะมากเลย
แม่ค้าที่ปากคลองตลาดโดยผ่านพี่ปูเป้นะคะแล้วก็
ขอบคุณแทน ขอบคุณแทนพี่น้องทุกคนนะคะ
ใช่ค่ะบูบูรู้สึกว่าเอ่อในวิกฤตแบบนี้ในสถานการณ์แบบนี้นะคะทุกคนรู้ว่าเอ่อเศรษฐกิจมันเราต้องต่อสู้นะคะพี่ปูเป้
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วบูก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นพลังของแบบพี่ปูเป้แล้วก็
เอา
เราก็บูก็อยากส่งต่อโดยผ่านพี่ปูเป้ไปใช่ค่ะ
ความสวย ส่งต่อความสวยให้กับแม่ค้าทุกคนให้เขามีความสวยงามเหมือนกับดอกไม้ที่เขาขายอย่างนี้ใช่ไหมคะ
รู้สึกว่า ใช่ คือหนูเชื่อว่าถ้าถ้าพลังข้างในมันแบบมันเต็มเปี่ยมมันสวยมันมั่นใจอ่ะทุกๆวิกฤตก็น่าจะฝ่าฟันได้
ใช่ ค่ะ ได้แน่นอนเลยค่ะ ก็สำหรับพี่เป้เหรอคะ ถ้าจะให้เพิ่มเติมก็ต้องย้ำคำว่าขอบคุณ น้องบลูนะคะที่มีน้ำใจ ให้กับเอ่อเพื่อนผู้หญิงด้วยกันในฐานะของพี่ที่เป็นเจ้าของตลาดปากคลองตลาดและตลาดดอกไม้ยอดพิมาน พี่ทราบอยู่แล้วว่าน้องๆพี่ทุกคนน่ะเอ่อ ชอบสวยชอบงาม อย่างเช่นดอกไม้ที่เขาขายไป บางคนก็ไปทำตรงนั้น บางคนก็ไปทำที่นี่ที่นู่น แต่อยากจะบอกให้ทุกคนทราบว่าที่ที่พี่เป้ยืนอยู่นะตรงนี้ เป็นที่ที่พี่เป้มั่นใจ มั่นใจต่อทีมแพทย์ พนักงาน ผู้บริหาร โดยเฉพาะคุณบลูค่ะ ขอบคุณคุณบลูอีกครั้งค่ะ